ได้เบิ่งน้องปอนเพิ่นสิเอาหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้เด้อ
เอาข้าวผัดบ่กับน้ำข้าวปุ้น
เห็น
เอ้อเพิ่นเอาแกงกะทิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบำรุงร่างกายเพิ่นอ้วนน้อยๆนึงว่าเออให้น้องปอนให้พ่อค้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเนาะ
จ้า ให้มันมีข้าวแต่เช้านะ
ป้า บ่
ฝนตกออกไปใส่ก็บ่ได้
เออ บ่
แซ่บบ่นี่ฮะเข้ามาใหม่นี่นะ
ปอนจังแซ่บบ่ <laughs> แซ่บอยู่เนาะมาแต่ก่อนคือบ่เห็นน้องปอนแขนใส่สอยอันนี้
หึ
ใส่สอยนี่
นี่บ่
อ่ะ
บ่เห็นสิวะ
บ่
เฮ้ย
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกะอ่าอยู่เฮือนน้องปอนเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะพอดีว่าสาวไลสิเดินทางอ่าไปพุ่นแหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปบ้านโคกประวายเนาะก็พอดีฝนตกลงมาเพื่อนพี่น้องเนาะก็ได้หลบฝนอยู่เฮือนน้องปอนเนาะโดยหลังจากที่เฮาหลบฝนอยู่เฮือนน้องปอนก็พอดีอ่าเห็นทั้งน้องปอนเพิ่นนี่ก็กำลังสิซื้อกับข้าวเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเออก็แบบว่ารถเพิ่นมาหาเลาะขายตามหมู่บ้านแหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอันนี้ทางสาวไร่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปหาทางอาน้องปอนก่อนบ่ฮู้ว่าทางน้องปอนนี่ซื้อหยังแน่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปชมกันเนาะว่าน้องปอนซื้อหยังแน่เฮ็ดกับข้าวเพิ่นมื้อนี้เนาะโดยไปไปติดตามรับชมกันเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยพอดีอ่าถึกร้านค้าตลาดน้อยเนาะเพิ่นเดินทางมาพอดีเข้ามาเฮือนน้องปอนเอาหยังน้องปอนนะเอออ่ะสบายดีเด้อน้องปอน
ซื้อแนวกินก่อนค่ะ
แล้วก็สบายดีพ่อค้านำโดยให้เจ้าเสียยัง
แนว <laughs> แนวกินแต่ละมื้อเลยค่ะ
ได้กินแต่ละมื้อบ่
<laughs>
เพิ่นกินหยังแน่นี่เนาะแต่ละมื้อของน้องปอนนี่ขายธงเท่าไหร่พ่อค้าห้าพันกีบโอ้
มีห้ามีสิบเดียว
มีห้ามีสิบตามใจลูกค้าอยากได้เนาะเออถือว่าบ่แพงพอดีซื้อ <laughs>
เอากิน
จะได้เบิ่งน้องปอนเพิ่นสิเอาหยังพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้เด้อ
เอาข้าวผัดบ่กับน้ำข้าวปุ้นเอาใช้เส้นข้าวปุ้นซะ
บ่
แกงกะทิ
ไม่ยากนะ แกงกะทิบ่อ๋อ
เอาไว้ก่อนเด้อเย็น
เออเพิ่นเอาแกงกะทิพ่อพี่น้องเอ้ยเออก็เรียกว่าน้ำข้าวปุ้นบ่แม่นเนาะ
น้ำหวาน เนาะคนเหมือนกัน
อืมข้าวปุ้นขายถุงเท่าไหร่ซะห้าพันคือกัน
ที่ข้าวเมาเนี่ยก็ติด
มีข้าวเหมานํอ๋อเอาเอาข้าวเหมาถุงหนึงไปเอาไหมข้าวเหมาถุงหนึง
พอได้ค่ะ
ย่าดอกน้องป๊อตเอ้ยสิจ้าดอกล่ะเอออ่า
แล้วเนาะ
อ่าพี่ก็ให้น้องเพิ่นพี่ก็ได้เออ มีน้ำหวานอีกเอาตัวนี้น้องปอนเจ้าอยากอ้วนนะ
หึ
ตัวนี้นะอ้วนได้ตัวนี้นะ
จอยละบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าว่าเขาจอยบ่เนี่ย
น้องปอนจ้อยได้ตอนนี้นะ <laughs> เอาตัวอ้วนนะน้องปอนกินตัวอ้วนนะเออซื้อขนมให้น้องปอนให้พี่น้องเลย บำรุงร่างกายเพิ่นอ้วนน้อยๆนึงว่าซั่นหุ่นดีเกินเลย <laughs> วัดเป็นเท่าไหร่เป็นพ่อค่ะ อ่าพอดีสองห้าพันบ่ เปิดเงินก่อนเด้อบาทให้พี่น้องเลย ทั้งหมดรวมสองห้าพันเอาน้องปอนมาให้เพิ่นไป เออให้น้องปอนให้พ่อค่ะพี่น้องเลยเออเนาะ
ใจ
นี่เดินทางมาทางไหนต่อบัดนี้พ่อค่ะ
ไปส่งแถวเราบ้าน
ว่าเออคือฝนตกแท้
มาแล้วจะเป็นแล้ว
<laughs> จะเป็นได้หาเลาะขายให้ให้เบิดได้เนาะ เออโดยโดยเจ้าบ่เป็นหยังขอบใจคือกันเด้อ
กินก่อนเด้อ
อ้าเถอะ ทางนี้ใส่ได้ทางนี้นะ
หิวข้าว
บ่ คือสิวข้าวแห้งบ่ดิ
ให้กินข้าวแต่เช้านะ
ป้า บ่
ฝนตกออกไปใส่กันบ่ได้
เออ บ่เออฝนตกออกไปใส่บ่ได้เดี๋ยวหิวข้าว
น่ะ
เออแซ่บบ่น้องปอน
แซ่บ
แซ่บ
มาเด้อ
<laughs> กินอ่าปลาต้องโกเนาะ
เออ
อ่ามีน้ำเต้าหู้แน่ยังแซ่บเนาะ
เออ
เออเพื่อนพี่น้องเลย อันนี้ก็พอดีอ่าเดินทางมาเพื่อนพี่น้องเนาะ ว่าสิออกไปพูนแหละเดินทางออกบ้านโคกประวายเพื่อนพี่น้องเลย พอดีฝนตกลัดทางว่าซะ ก็เลยแวะเฮือนน้องปอน
ฟ้าแห้งสิแห้งบ่จัง
ฮะ
แห้งสิแห้งแล้วนี่เนาะ
เออใกล้สิแห้งแล้วก็ตกมาอีกเนาะ อืมอืมอืม ฉันจะซื้ออย่างแน่สักนี่นะมีอย่างแน่นะ
เหนื่อย
เอาไปเวียดนามแล้ว
ยันมา
<laughs>
แต่ชิบ่ได้กิน
ยันยันมาเอาไปกินก่อน
แม่น
เออ รถพ่อแม่พี่น้องเลย คือสิวแห้งกินแบบบ่ได้ปากเลยว่าวเลยนะ <laughs> อยู่ผู้เดียวบ่
แม่น
เอออยู่ผู้เดียว เมื่อกี้นี่เพิ่นก็เอาเอาข้าวผัดแล้วก็กับแกงอิหยังล่ะแค่นี้
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แม่น
กินกับข้าวเจ้าบ่
บ่กินกับข้าวเหนียวนี่แหละ
กินข้าวเหนียว
มันเลอะท้องเหลวของกินกะก็เลยเอาอันนั้นแหละ
<laughs> อืม เหลือทงเดียวก็เลยเอาซะ
โอ้
เออโดยโดยเดี๋ยวเอากินกินกิน จะได้อันอ้วนขึ้นกว่านี้แน่น้อยนึง รู้สึกว่า
จ่อยลงบ่
เริ่มผอมแล้วตอนนี้นะ
น้ำหนักก็ลง
<laughs> น้ำหนักก็ลงบ่โอ้อันนั้นแล้วคนหุ่นดีว่ะซะ ให้น้องคนกินก่อนเด้อบัดนี้เพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะน้องปอน กินไปน้ำคุยไปน้ำมันก็บ่สะดวกปานใดแล้วเนาะ อ่าให้น้องคนกินก่อนเพื่อนพี่น้อง โดยเนาะ ลองยกข้าวเหมาเจ้า ลองอยู่ค่ะแข็งมาก่อนเจ้า
อืมแซ่บบ่นี่ค่ะข้าวเมาใหม่นี่นะ
แซ่บบ่ <laughs> แซ่บอยู่เนาะ พอหวานๆมันๆว่าซะ มันบักพร้าวกะทินะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนี่ยเพิ่นว่ายิ่งแก่ยิ่งมันเนาะน้องปอน <laughs> หากแต่มันจะ หากแต่มันก็เป็นก้อนจังซี่เนาะน้องปอนเนาะ
เขาตำใส่นั่นเด้
โอ้เออพี่น้องเอ้ย
ตำใส่น้ำตาล
อืม อืม คือเจออัน เขามาหาน้องปอนพอดีเจออัน พ่อค้าเพิ่นกำลังมาขายเนาะน้องปอนเนาะ
แม่น
ก็เลยเอ่อเห็นน้องปอนมาซื้อก็เลย ซื้อให้น้องปอนไปเบิดเจ้าห้าพันไปพี่น้องเลย ไปว่าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวว่าซะ
<laughs> โดย
มันก็เลยอืมซื้อมาก็เลยก็ใช้เบิดถุงหนึงแล้วมากิน <laughs>
หิวข้าว
กินข้าวเนาะถือว่าอยู่ท้องเติมนึงแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น แม่น
เลยเอากินยังค่ะเขาว่าเขาว่าร้านค้านี่บ่มาเจ้าสิกินยังมื้อนี้
ไปซื้อแถวห้างนี่แหละ
อ๋อซื้อจามซื้อหยังบ่
ว่า แม่น
อืมอืมอืมเพิ่นพี่น้อง
บางมื้อก็คันมีแนวกินก็บ่ได้ซื้อ
อืมอืมอืมเบิดแล้วบ่ปลา
หมดแล้ว <laughs> ฝนบ่ตกแม่น
เบิดแล้วเนาะ <laughs> ฝนจะตกเพิ่งเติบแล้วเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยโดย <coughs> คือว่าแหละน้องปอนเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวจักสิกินข้าวกับหยังนอกจากไปหาซื้อเอาเนาะ
แม่น
บ่ได้หาหาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามนี้ ก็บ่หาใส่เบ็ดกบบ่น้องปอน
บ่ได้กินกบ
บ่ได้กินบ่ บ่ว่า
ฮะ
บ่เคยกินจักเทื่อบ่
กินแต่กี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กิน
อืมเดี๋ยวนี้บ่ได้กิน
เห็นอันเห็นแม่ฆ่ามันแหละแม่พยาธิหลายแล้วก็เลยบ่กล้ากิน
บ่
แม่น
โอ้สันบ่ มันเป็นบางโตมั้งน้องปอน
จักแรกเราก็บ่ได้กินเลยเฮ็ดแนวนั้นมาเลย
บ่เฮ้อ
แม่น
โดยเนาะ อ่าน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ ถือว่าน้องเพิ่นบ่มีกับข้าวเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้กินกบว่าซะ
โดย
<laughs> ก็เลยได้กับข้าวไปถุงหนึงกับข้าวผัดหนึ่งแพ็คเนาะ
โดย
โดยก็มีขนมนำแล้วก็ข้าวเหมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าถุงละห้าพันกีบ
โดยไอ้มื้อนี้มันเลี้ยงข้าว <laughs> มาก็พอดีพ้อเลยนะมาก็พอดีถึกบัตรซื้อเลย
โดย มาก็พอดีถืออ่าถือน้องปอนซื้อข้าวกับข้าวพอดีเนาะ
แม่น แม่นพอดีอิ่มเลย <laughs> โดย
อิ่มเลยเลยก็เลยอ่าจัดให้น้องปอนเลยว่าซั่น อืมก็บ่เป็นหยังเนาะคนเฮาก็ น้ำจิตน้ำใจนี่หายากเนาะน้องปอนเนาะ
แม่น
โดยน้ำจิตน้ำใจหายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันการแบ่งปันนี่มันก็ น้อยคนนะสิแบ่งปันให้เฮาได้เนาะ
แม่น
นอกจากว่าผู้มีน้ำจิตน้ำใจล้นเดือรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดยอันนี้ก็พอดีเห็นน้องปอนซื้ออ่ากับข้าวในรถน้อยว่าซะ กับฝนตกแน่ก็เลยแวะเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีเห็นอันรถขายกับข้าวมาพอดี
แม่น
ก็ได้ซื้อให้น้องเพิ่น ไปพอได้เพิ่น อีกอย่างเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิหยังเพิ่นว่า เจ้าไปเห็นในไสสันว่าเห็นแล้วบ่อยากกบ
แม่ซื้อ แม่ซื้อมาเฮ็ดกินในเรือนนี่แหละ เพิ่นเลยลอกหนังมันออก
อ๋อ
แล้วเห็นแมงพยาธิเต็มกระโตมันแล้วบ่อยากแล้วบ่กล้ากินแล้วย้าน
โอ้สันบ่
แม่น
ก็เลยบ่คิดอยากเลยถ้าปานนี้
แม่น
คิดแล้วก็อีเนืองบัดนี้
แม่น <laughs>
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยจังซี่แหละผู้สาวเนาะเฮาเห็นแล้วมันก็คิดขนลุกหั้นนะเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่คิดอยากแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่น้องปอน
เหงา
เหงาอยู่ช่วงนี้ก็ช่อง YouTube บ่ได้ค่อยมาถ่ายทำบ่เด้
แม่น เพราะซุนี้
เออ รู้สึกแบบว่าเหงาๆแล้วบัดนี้
แม่น
<laughs> แต่กี้นั่นบ่ได้เว้าเนาะรอคิวบ่
แม่นจนบ่มีเวลากินข้าวเลย
อ่า แต่บ่มีเวลากินข้าว
แม่น
ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มเบาบางไปแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เออเพราะว่าก็สิเบาบางนี่แบบว่าอ่าทางน้องปอนก็เริ่มมีคนคุยไปแล้ว
แม่น
เนาะเฮาก็มาถ่ายทำแบบอ่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะว่าซั่นซะ
โดย
เออคันสิมาถ่ายตลอดก็คือว่าแล้วย้านน้องปอนบ่มีเวลาโอ้ลมกับผู้บ่าวว่าซั่น <laughs> เออหรือว่า เอฟ ซี นั่นแหละเนาะอืมอ่ะมาแต่ก่อนคือบ่เห็นน้องปอนแขนใส่สอยอันนี้
หึ
ใส่สอยนี่
นี่บ่
อ่ะ
บ่เห็นซัว
บ่
เอ้ย แค้นแต่เปิดคลิปแต่คลิปแรก
ซั่นบ่
แม่น
โอ้ก็เรียกว่ามีผู้มาหมั้นนะอยู่มาหมั้นตอนใดสิดอกคือบ่ฮ้องเมื่อว่าซั่น
คือสิโชคดีแท้เนาะ มีผู้บ่าวมาหมั้นใส่คอค้ำ
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้บางทีมันอาจจะโชคดีไปก็ได้เดะเห็นว่าเว้าบ่ได้เด้ออนาคตข้างหน้า
อยากเป็นผู้โชคดี
เอออยากเป็นผู้โชคดีคนนั้นเนาะ
โดย
โดยอ่ะสู้ๆต่อไปจักมื้อต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าแบบเฮาจริงใจต่อกันเนาะมันก็ต้องมีวันใดวันหนึ่งหั้นแหละ
โดย
เราต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนเพื่อความแน่ใจทั้งสองคนเนาะนางเนาะ
แม่น
อืมๆๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเฮาก็ไล่แต่มาถ่ายอัปเดตน้องปอนให้เบิ่งเป็นระยะเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาเรื่อยหลายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอยากให้ทางน้องเพิ่นมีเวลาเวลาโอ้ลมทางโทรศัพท์หรือว่าเรื่องส่วนตัวเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยแต่เรื่องส่วนตัวที่ว่าคุยกันแต่ละเทื่อนี่เพิ่นคุยหยังแหน่นางแบบส่วนตัวเลยน่ะ
ผู้ลมนำนี่บ่ ก็ถามชีวิตประจำวันปกติเฮ็ดหยัง อยู่ไสไปไสซี้นะ
อืมอืมๆบ่ได้บ่ได้ถามถึงบ่เรื่องค่าดองสินสอด
ยังบ่ทันเว้า
ยังบ่ทันเว้า
แม่น
โอ้ถือว่า
เพราะว่า
เพิ่นยังบ่ทันได้อยากคุยบ่หรือว่าแนวใด
ก็ลมกันหั้นแหละ ก็ลมเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ แต่ว่า
อืม
ก็ยังเบิ่งนิสัยใจคอกันไปก่อนหั้นนะ ยัง ยังบ่ทัน เพิ่นก็ยังบ่ทันมั่นใจในตัวข้อย ข้อยก็ยังบ่ทันมั่นใจในตัวเพิ่น
โอ
หากรู้จัก้กันหั้นนะ
อ๋อว่าแล้วก็
ก็ยังบ่ทันเว้าว่า
มั่นใจกันก่อนจั่งถามเรื่องค่าดองสินสอดมาอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ยจั่งซั้นแหละผู้บ่าวกับผู้สาวถ้าเราสิไปเอากันโลดบัดยังบ่ทันได้รู้นิสัยกันเนาะเอาไปแล้วก็ย้านเป็นร้างเป็นหม้ายว่าซั้นซะ
แม่น แม่น
อืมโดยโดย อีกอย่างว่าทั้งน้องปอนก็เป็นผู้สาวแน่เพื่อนพี่น้องยังบ่เคยอ่าแต่งการแต่งงานเนาะ
แม่น
โดยถ้าจะแต่งงานทีหนึ่งก็ต้องเบิ่งกันให้คักคบกันให้นานๆ
โดย
<laughs> เอ้อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แต่เก่าคือแบบมื้อนั้นไปไสซะมื้อนั้นเอื้อยมาคือว่าปิดประตูเรือนมื้อน่ะสองวันคืนหลังน่ะ
ไปไสวะ มื้อใดบ่จื่อเลย
บ่จื้อบ่
แม่น ไปไส ไป ไปเซโนบ่หรือไปไส สองมื้อคืนหลัง
อืม สองมื้อคืนหลังน่ะเอื้อยขี่รถผ่านมาว่าสิแวะดินน้องปอนนี่หากแต่ก็บ่เห็นน้องก็เลยขี่รถผ่านเลยว่าซะ <laughs> มาแต่ละเทื่อนั่นสิเห็นเพิ่นเรือนน้องเปิดประตูเลยเนาะ
แม่น
อืมเนาะเอื้อยก็เลยมื้อนี้ก็แบบแวะมาหาเพิ่นแบบฝนตกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาบ่อนหลบฝนว่าซะก็พอดีเห็นน้องเพิ่นอยู่เรือนพอดีเนาะก็เลยอ่าถ่ายทำหรือว่าโอ้ลมกับน้องเพิ่นแล้วก็เพราะว่าน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวมื้อนี้
แม่น
เอออยากสิเหงาแหน่แล้วบัดนี้เพื่อนพี่น้อง <laughs> ช่อง YouTube ก็บ่ได้ค่อยมาหาเพิ่นได้บัดนี้เนาะเออป้าสาจังไรกะทางเอื้อยกะมาดิ้นนำพอหอมปากหอมคอเนาะพอน้องปอนบ่เหงาเพื่อนพี่น้องเอ้ยพา
โดย
เอฟ ซี มาดิ้นนำมื้อนี้พอน้องบ่เหงาแล้วก็เอื้อยก็จะเดินทางไปเวียกเด้อบัดเด้อน้องปอนเด้อ
โดย
โดยก็กินข้าวก็ให้กินอร่อย
<laughs> กินหลายหลายเนาะจึงตุ้ย
<laughs> ครับอืม กินหลายๆแล้วก็ให้ตุ้ยให้พี่คือหมู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องเริ่มผอมลงแล้วคิดหลายบ่
จ่อยบ่ บ่ได้ บ่สู้กินข้าวอยู่ผู้เดียวหั้นนะ
อืมบ่คิดอยากเลยบ่
มัน ก็แม่นบ่คิดอยากกินก็มันบ่แซ่บแล้วกินผู้เดียว
อืมอยากมีหมู่กินนำ
แม่น
คันมีหมู่กินนำนี่คือสิกินหลายอยู่แม่นบ่
แม่น
เออแพ่พี่น้องจั่งซี้แหละเนาะโตผู้เดียวอ่าของแซ่บก็กลายเป็นบ่แซ่บแม่นบ่
แม่น อยู่ผู้เดียว
เออเออๆๆบัดนี้เจ้าก็ฟ้าวๆเด้อฟ้าวหาคนมาร่วมพาข้าวนำไวๆแหน่ <laughs> โดยโดยอันนี้ก็แซวน้องดิ้นแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอย่าไปถือสาเด้อเนาะป้าสะเอื้อยสิได้เดินทางกลับเนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องปอน
สวัสดี
โดยโอเคแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็อ่าสาวไลเดินทางมาหาน้องปอนเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเดินทางผ่านมาว่าซั่นซะเนาะก็พอดีฝนตกแล้วก็แวะเฮือนน้องเพิ่นก็ได้โอ้ได้ร่วมนำกันเล็กๆน้อยๆแม่พี่น้องเอ้ยถามข่าวถามข่าวกันเนาะเออตอนนี้เพิ่นก็เอออยากเงียบเหงาแน่เพิ่นว่าเนาะบ่มีคนมาโอ้มาลมนำเพิ่นว่าช่อง YouTube มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้ค่อยมาแล้วบัดนี้แม่พี่น้องเอ้ยก็โดนๆจะมาทีเด้อบัดนี้แม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอยากให้เวลาน้องเป็นเรื่องส่วนตัวแม่พี่น้องเอ้ยโดยเรื่องความมักความฮักน้องเพิ่นก็ยังโอ้ลมว่าคุยศึกษาดูใจหั้นแหละแม่พี่น้องเนาะโดยเรื่องบางเรื่องน้องก็ถือว่าแหละเป็นส่วนตัวแน่เนาะเฮาก็แบบบ่ได้ อยากบอกอยากเว้าปานใดแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องเฮาก็สิเว้าผ่านช่อง YouTube บ่ได้เด้อพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยจังใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี กันเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ ไปโอเคพ่อพี่น้องเฮาก็สิได้เดินทางไปเวียกก่อนบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ไปพ้อกับสาวไลคลิปหน้าเนาะขอมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยไปสำหรับคลิปนี้สาวไลก็สิกล่าวคำว่าสบายดี